แม่ย่าหมิวแกชวนหมิวไป เดินออกกำลังกายนะคะเนี่ยคนแก่เกาหลีนะคะจะชอบเดินออกกำลังกาย เนี่ยหมิวก็จะตั้งเวลาว่า วันนี้นะคะเดินออกกำลังกายกี่ ชั่วโมงนะคะกี่กิโลหมิวก็จะตั้งค่าไว้ แม่ย่าแกชวน คนแก่เกาหลีนะถ้าใครอยู่กับคนแก่เกาหลีจะรู้ว่าคนแก่เขาชอบเดินออกกำลังกายเนี่ยแกไปแล้วเห็นไหม แกไปแล้วเนี่ย <laughs> โหคนแก่เกาหลีแข็งแรงมากค่ะ80นะ80บวก81 82นี่แหละแม่ย่าหมิว ไปค่ะว่าวันนี้ออกกำลังกายกี่กิโล หนาวมากคนแก่ โหเดินไปแซงหน้าหมิวแล้วเนี่ย เดินแซงหน้าหมิวแล้ว이거는 괜찮아. 이거 좋아. 이거 좋아. ดูน้ำแข็งนะคะดู อากาศเนี่ยแม่ย่าหมิวแกไปเรียกพี่สะใภ้ พามาดูน้ำแข็ง นี่น้ำแข็ง เดี๋ยวนะคะเป็นน้ำแข็งเลยค่ะหนาวไม่หนาว น้ำแข็งนะคะน้ำแข็ง โอ้ โอ้ น้ำแข็งนะคะเป็น บ้านพี่สาวอบเซโย อบเซโย อันนี้ก็เป็นบ้านพี่สะใภ้ แม่ย่านะคะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวนะคะบ้านพี่สะใภ้ ก็คือบ้าน พี่ชาย พ่อปู่ อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ อยู่ใกล้ๆกันดูนะคะภูเขา อากาศเย็นนะคะดู อากาศเย็นเป็นภูเขาหมดเลยหนาวมากเลย หนาวนะคะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว เริ่มเป็นน้ำแข็งบางส่วน โห ทุกเวลามีค่านะคะ หนาว ระหว่างที่ เดินนะคะแล้วก็จะติวข้อสอบไปด้วยนะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วยติวข้อสอบไปด้วย เพราะเวลามีค่า ไปกันค่ะโอ้ อากาศเย็น เราต้องฝึกนะฝึกฝึกฝึก ฝึกเยอะๆ
114번. 우리나라는 대통령, 국회, 법원, 입법부, 행정부, 사법부 등이 있습니다. 대통령을 중심으로 국가의 행정을 맡아보는 기관은 어디입니까?
행정부입니다.
행정부입니다.
115번. 국민보건 및 사회복지 등에 관련된 일을 하는 행정부의 부처는 어디입니까?
보건복지부입니다.
보건복지부입니다.
มาดูกันนะคะว่า
음.
นี่ชวนลูกไป
어?
4กิโลนะคะ เดินได้4ชากิโลชินชิบอิลชากิโลชินชิบอิล4,879 4,870 4,879นะคะ โอ้ ออกกำลังกายวันนี้4กิโลเบาๆ4กิโลเบาๆนะฮะ โอป้า왜 운동 안 가요? 왜 그래? 왜? 운동 가. <laughs> ไปแล้ว